มาก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ขอโทษทีเมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ ขอโทษทีอาจจะ <laughs> ไม่ค่อยร่าเริง เมื่อกี้เครียดมาก เสียอารมณ์อ่ะ เมื่อกี้แคสมาไปเป็นชั่วโมงแล้วนะ โหแม่งเสือกแบบเป็นไรไม่รู้อยู่ดีก็มันก็ตอนแคสก็แหลกนะ แหลกแล้วก็หลุดไปเลย เฮ้ย รีเซ็ตอะไรวะ กูจะเปลี่ยนสีอะไรของมึง เป็นอะไรไม่รู้แบบเกม Sleeping Dog เริ่มแปลกๆแล้ว ช่างมัน ชนนี้แม่งตำรวจจะเอาอ่ะช่างมันทำภารกิจอยู่ ไม่อยากเตรียมเลย เขาไม่ใช่เก่งนะตำรวจ หนีง่ายมาก อุ้ยไม่ได้ดูข้างหน้าโทษ เรียบร้อยครับ เนี่ยไงเริ่มจะร่าเริงนะครับเริ่มมันละ <laughs> รู้สึกที่ผมเล่นมาเมื่อกี้คือผมลืมเซฟไงแล้ว
係啊，而家
มันก็เลยต้องไปแข่งรถอะไรใหม่แต่ว่ามันไม่มี ภารกิจที่ว่า
Dog Eyes shut up Winston's mother's restaurant tonight.
ขับรถตามไอ้นั่น
叫醒佢哋啊！
เปิดมามันก็ไป ถ้า จำไม่ผิดไป
Winston, I just heard. Your mother?
ไหนวะ
She's fine. But two of our people were killed,
ผม จำไม่ได้ <laughs> ช่างมันเถอะ
and a couple customers were wounded.
คือเนื้อเรื่องมันไม่ใช่อ่ะ
The police are there now.
Wait, wait, he went after your family?
แต่รู้สึก ผมเล่นแล้วนะเนื้อเรื่องพวกนี้
大佬， Everyone's outside.
ช่างมันครับ
我哋隨時可以出發。 Listen up! We're hitting his sweatshop on the waterfront.
ฟังนะ <laughs> อะไรวะ
All his trucks move to that place. It's how he makes his money. I want it burned to the ground. Siwa runs the operation. Put that 冚家鏟 in the shallow grave. 你等緊乜嘢啊？走啊
จะรอแล้วออกไปข้าง
Winston,
นอก อยู่นี่
are you sure about this?
Of course, I'm fucking sure.
Look, what's the chairman gonna say when he finds his warehouse floating in the
พออะไรครับ ผมทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ดูมาขอโทษด้วยแม่ง อะไรไม่รู้แปลไม่ออกนานด้วยผมก็เลยว่าออกมาก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะเปลืองเวลาคลิป คือเราจะไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ จะไปเหมือนจะ ไปถล่มแก๊งเราจะไปถล่มแก๊งไหนสักที่
Dog Eyes gotta know he fucked with the wrong people.
สักแก๊งนี่แหละ
Yeah, no kidding.
We're short a gun. You're good with your hands, Shan.
อุ้ย
Let's see what you can do with iron.
เอาแต่รถไม่เละว่ะ
Hold on. We shouldn't go in shooting anyone.
เนี่ยเห็นป่ะท่านผู้ชมมันแหลกอะ
There'll be workers out We need
มันแหลกอะ มาต่อกันครับ เอ้าอะไรดังตึงวะ
Live.
ไอสัตว์จะเลี้ยวก็บอกหน่อยดิ คือจำไม่ได้นะไปทางอะไรยังไง
Are you insane?
ผมก็ ลืม
But you want me unarmed?
You're the new guy. Once you're inside, find your own gun
เอ้ย ปั๊บ
and use it.
มูฟเมนต์มึงดี
Believe me, you better have some bodies on you before the night is over.
นะ ยังไม่ ชน เราแต่เราเท่กว่ามันเยอะ
I want to see proof that you're not a cop.
เป็นไงเหาะมา เลย
As far as I'm concerned,
รู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีอารมณ์แคสยังไง
one test out.
เพราะว่ามัน เครียดเมื่อกี้มา
So you want me to kill one of Dog Eye's drug dealers to prove it?
ก็ขออภัยด้วยถ้าแบบไม่ร่าเริงเท่าไหร่ ก็
Be my pleasure.
ขอให้ท่านผู้ชมเน้นเสพเนื้อเรื่องแล้วกัน ไป ถึงแล้วเยี่ยม เริ่มจะมี อารมณ์เล่นนะครับ
All right, here's the plan. Go to the back door.
ไป
I'll look around.
เข้าไปข้างในแล้วทำ ตามแผนผมมั่วนะ
You wait for my signal to attack.
อย่าฟังผมมากเลยเรื่องการแปลเนี่ย ตาย กูเครียดขอลงกับมึงนี่แหละ โอ้ย จะบ้านห่างจระเข้อัดนะแล้วนะ เอ้าทำไมมันต่อยได้วะ เอาอะ อะไรอะไร อะไรมึงยังไงกูเคาน์เตอร์ได้ อย่ากดขี้ขวา <laughs> สถานะสตัน มึงกูเรียนมาดี มึงล้มหมดยังเอ้ายังเหรอ เรียบร้อยครับในจุดนี้เข้าไปข้างในเลยครับ โอ้ยหุ่น นี่ อะไรสามตัว คืออะไรอ่ะ เอ้ยตีเอ้ยเตะใครอย่าอีอ้วนอีอ้วน อะไรมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ หลบทันอีอ้วน ทีบิวเลย มึงตายมึงตายมึงตายแน่นอน มึงตาย <laughs> ซาดิสแป๊บ โอ้โหทำไมมึงหมัดแรงอย่างนี้ ไม่ได้แอมผมอีกแล้วครับ คุณได้แอมผมแค่รอบเดียวครับ ไอ้นี่ก็ทุรนทุราย อุ้ยโทษโทษโทษเมื่อกี้มัวแต่ดูนู่นไม่เห็นสีแดงมันอยู่ใกล้ไฟด้วย เอามาดิใครจะเข้า ไอ้มีดมึงมีดเหรอเดี๋ยวมึงเจ็บหนักแน่ กูเอามึงตายแน่ พวกมึงไม่รอดแน่ อะไร <laughs> แล้วไงต่ออ่ะ ไปเหรอหนีเหรอ เฮ้ยไม่หนีไม่หนีต้องไปดูตามต้องดู minimap ด้วยไม่งั้นจะงงทางนิดหน่อย อะไรละอะไร ปืนแล้วไงเมื่อกี้กูโดนยิงไปเจ็บชิบหายเลย นี่เก็บปืนก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยวนี้เล่นปืนแล้วน้อง <laughs> ใครลองวะเอาภาพไม่มาวะ เอา ออกมาแล้ว อย่านะครับอย่านะครับเฮ้ย <laughs> เราเล็งเห็นของดีอ่ะไม่โดนหมาตัวไหนเลย เฮ้ยมึงขึ้นมาทำไมเนี่ย เฮ้ยปืนนะปืนอยู่ไหนแล้ว ปืนอยู่ไหนแล้วเอออยู่นี่ไง ไหนอะใครยิงอะ อ๋อเห็นแล้ว ต้องก่อนต้องก่อน อัสแต่ขึ้นไปข้างบน ฮะปืนคนละอะอย่างกันนะ ต่างกันวะ ไม่ต่าง <laughs> ไปแล้วมันนั่งเสียเวลาดูปืน เออไม่แหลกเลยครับณจุดนี้สบายมากโอ้ดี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  กัดนี่กระจอกอ่ะ เหมือนเห็น อะไรมึง ไม่ใจดีแน่ ไม่ใจดีแน่เนี่ย ไปหาไอ้ชื่ออะไรวะ มึงตาย
Fuck.
ชิด ชิบหายแล้ว
Siwa, you're coming with me.
ซิว่า
You! You're not taking me alive!
fuck you ด้วยนะ ถ้ามึงจะขนาดนี้เอ้ยภาพไม่มันโหลดช้าครับ
All right, light it up!
ไม่เข้าใจ เอามาแล้ว อยากยิงนะ ไป เฮ้ย ทำไมมึงเลยกูไปวะ อะ ผมผิดอีหยัง คืออยากให้มันตายใช่ไหมอ๋อจะจำไว้นะครับงั้นจะเก็บปืนลงแล้วก็กระทืบมันดีกว่าเอ้ากระทืบก็ไม่ได้อีกอะไรวะเนี่ย ผิดเอาไป ไหลวะ ตอนนี้รู้สึกผมงงมากเมื่อกี้ขึ้นให้กด F อะก็กดผมผิดอะไรอะ อ้าวไม่เหรอกู
Stop goddamn chasing me!
อ่ะกูไปลองที่เมื่อกี้เลยป่ะ ไม่ใช่ เอ้าไฟไหม้
Shit!
ยืนยัน
Guys, help me!
ต้องลากมันไป
Fuck you! God damn it, let go of me! Don't move! Shit! I said don't move! Fucking cops.
ฉันพูดด้นนาน คราวนี้ให้คิวได้ยังครับ เอายังไม่ได้ ไปดิ มัน <laughs> นั่งกระตัดโอ้โหไปถึงนู่นละ โหรถตำรวจนี่มันเยี่ยมจริงเลย อ่ะแหลกครับ มันแหลกอะโอ้ แม่งเสียลมว่ะ เนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกป่ะ เสียลมมากอะตอนเนี้ย อ๋อนี่คือจะกระโดด อะไรวะโอ้ย ถ้าเมื่อกี้ไม่แหลกนะ เสียลมว่ะเสียลม เป็นอะไรไม่รู้กับคนนี้คอมแปลกๆ ช่างมันเอาใหม่มา ขออภัยด้วยที่เสียลมต่อหน้าท่านผู้ชม เอาไม่อยู่ให้กูชนเองเนี่ย เราต้องไปหลังรถแล้วก็ ทำการกดคิ้วข้าง เรียบร้อยถึงแล้ว มึงบ่รอดดอก มึงตาย
Are you fucking done?
อ๋อต้องไปก่อน อะ อีแท็กซี่บ้า
Okay, I'm done.
ตายไม่ตายดีแน่แม่ มึงก็เหมือนกัน เอาทีไหมอีกที เรียบร้อย หลุดพ้นเลยครับ อ่ะ
What are you doing?
นายทำอะไร
Shut up. You know what you just did?
เงียบซะ
You're dead.
ฉันรู้ว่า อะไรวะ
You're dead! Look, I'm not afraid of dog eyes.
อะไรวะ พวกเราต้องตาย
Dog eyes? Motherfucker, I get paid by dog eyes, but all my product goes to Big Smile Lee.
แม่ง ด็อกไอ นี่ผมงงมากคือใคร
You fucking
น่าจะเป็นชื่อแก๊ง
I just did. You dumb bastards got any idea how badly this is going to fuck?
มึงมาเลยไหม
Hey, ask me if I care.
มาดิ
My product has got the
ไป ไหน มานี่
triad work. I don't give a shit about your product.
มึงต้องไล่กู
And you keep talking about it, I'm liable to forget I promised to bring you in alive. What the hell is wrong with you? You know what?
ยากพูด เย็นจริง
I'm sick of listening. So drop me off with some real gangster.
เอ ต้องให้ได้สั่งสอนนะบอท นะ
Leave it to me to few. Damn. Used to be this organization knew what he was doing.
รอยเข้า เอาไม่เข้า เฮ้เนี่ยจุด
That was fucking crazy! Siu Wah. Nice to motherfucking meet you. From tonight on,
ตายแน่เนี่ย
your partnership with Dog Eyes is done. Take a ride with me.
ไม่น่า รอดเพื่อน
We can talk about the terms of your new partnership. You did good.
หยุดนายทำดีมาก
Here, a little token of my respect.
เนี่ยมันเป็นเงินเล็กน้อย
Keep this up and there's a lot more.
ค่าตอบแทนนะ เงินไม่มากค่ะประมาณนั้น
I get the feeling things are looking up for the Water Street Boys.
Thanks, boss.
ขอ
Hey, man.
บใจหัวหน้าเอา
Look,
ว่าไงเพื่อน
I don't do this often.
ดูสิ ฉันอะไรวะไม่รู้แต่ฉันขอโทษฉันอะไรวะ
But, I'm sorry I was wrong about you.
วะ
You show your true colors tonight, brother.
แปลไม่เป็นเลยครับโง่เลยครับเมื่อกี้ เหมือนอะเมื่อกี้รถผ่านหน้า อย่าพึ่ง เอ้ยมึงรีบไปกูกด enter ก่อน อย่าพึ่ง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 พี่ขอยืมหน่อย พันกว่าซีซียิงเยอะถอยทับซะหน่อยอ่ะไม่โดนว่ะไปละ แม่น เห็นนะ อุ้ยกดผิดไปกด F11 คืออะไรวะ ช่างครับ คือทำภารกิจต่อเหอะ ที่ทำภารกิจไหนวะ คือเราจะเน้นเล่นเนื้อเรื่องแล้วกัน อีกสักภารกิจไหม ก็ได้ครับ คุยกับตัวเองด้วยกูเอ้ย ไปแล้ว1,100 ซีซีไม่แพ้ใครแน่นอนนะ เร็วทะลุนรกอีกครับ เรียบร้อยชนไปแล้วหนึ่งดอก เอ๊ะ คืออะไรอะ อะไรเหรอ
Mr. Wei, right? Will you please help me? Make it worth your while.
Wait, what are you doing?
จริงๆจะทำ อ่ะ กูผิดอะไรอ่ะอย่าฆ่ามันนะอะไรอ่ะมึงทำเองเลยนะ กูบ่เกี่ยว นั่นเนี่ย กูไม่เกี่ยวแท้ๆกูแค่จับมันลากไปตรงนู้นแล้วกูก็โดนเฉย
You're Mr.
เดี๋ยว
Wei, right? Will you please help me? Make it worth your while.
ไอ้หัวแมง
喂，望乜撚嘢啊？行開啦，撚樣！ What can I do for you?
This book guy is hanging around my shop scaring the customers. Everyone.
喂，what are you doing？你做咩啊？
ไป อะไร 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 ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เนี่ย อ๋ออยากกอดกูเอาตีนไปกอดก่อนแล้วกันนะ เรานี่แล้วกันเดี๋ยว จะมีผมเอ้ยไม่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เห็นนะเนี่ยการจะซื้อรถครับมันต้องมีหน้ามีตางั้นเดี๋ยวเราจะไปนี่แล้วกันไปไม่แข่งรถนะผมเบื่อแข่งรถ เราจะไป street เอ้ย Wall Street คือการ ไล่ต่อสู้เพื่อมีหน้ามีตาไปซื้อรถไม่รู้เหมือนกันมันจะมีเป็นเลเวลตอนนี้ผมเวล2แล้วอย่างที่บอกไปนะที่ผมซื้อรถมา คันนั้นเวล2นะขอพักหน่อยแล้วกันนะผมเล่นแต่เนื้อเรื่องมามันเบื่อใจนะ ของนะไอ้ มาเด้ เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยว แล้วเข้ายังไงอ่ะ อ๋อประตูนี้ไม่บอกโอ้ ปรับปรับปรับ เด้อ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 อ้าวฉลองสามทำไมวะเนี่ย นี่ครับมีนายหน้าเฮ้ย นายหน้าหาย เอ้า
All right, all right, all right.
อ๋อ นายหน้าล่องหนไปเมื่อกี้
You look like you might survive a couple rounds. The excellent Wei Shen!
มันเยี่ยมมากเลยไหวเชน
Very happy.
ฉันเป็นแฟนอ่าฮะแฟนจะต้องชอบแน่เลย น่าจะใช่ รู้แล้วกูเข้าก่อน จะปั๊บปั๊บปั๊บทำไมมึงแก่งอย่างวะ ตีนจำหน้า เอ้ยล้มเหอะกูไหว อ่ะ ไม่ <laughs> ได้สปินแล้วเนี่ย โอ้ อยากปิวไป ฮะอยากปิวไหม อ่ะเสยขังไปเลย โอ้ว่าจะสนุกกว่านี้แบบ <laughs> ทรมาน กี่คนนะ2ใช่ไหม กูเล่นไอ้นี่ก่อนเลย อะไรแล้วเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ไม่ใช่นั่นมันเคาน์เตอร์เพนเอ้ย <laughs> เอ้ากูโดดไปไหน มึงก็ โชว์เหนือกระโดด ใครทำใหม่ตอนนี้อย่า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  อย่าอย่าอย่า มึงต้องปิวเองแล้ว โอ้ โดนเซย เล่นตัวบางก่อนก็ได้ อ่ะ <laughs> โดดไปแล้ว เอ้ยเอ้ย มึงรู้เรื่องอะ ว่าแบบว่ารู้เรื่องมานี่มึงได้ปิวแน่บอยอ่ะไม่ปิวอะหัวโมง เซยอ่ะไม่เซยวะ เรียบร้อย ไป <laughs> มา ขึ้นไม่ขึ้นกูลงก็ได้ เรียบร้อยครับเตะ เตะตัดขาตายห่านเลย คราวนี้เพิ่มเป็น3เลย กีฬาวะ6หลบได้อุ้ยหลบไม่ได้แล้วตรงนี้ เราจะโดนอีกไม่ได้นะครับเราจะจริงจังแล้วไม่เน้นออกท่าเท่าไหร่ ไป มาเข้าดิ อุ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องง้างสุดมือกะเอากูตายเลยใช่ไหม มาสิ ในเมื่อมึงจบแล้วล่ะก็นะ มง <laughs> อ่ะ ทางไหนวะ เอาไอ้นี่ยังไม่ตายด้วยเอาหลบได้ เรียบร้อยครับ สะใจนะเล่นหน่อย กี่ตัว4ตัว ให้เดา เอ้า3นี่หว่า ทำไมน้อยวะ อุ้ย อ๋ออันนี้พี่บิ๊กจะจำไว้ พี่บิ๊กอะทำได้แค่นี้พี่บิ๊ก อะไรล่ะ โอ้โหสะกิดกูร่วงเลย มาทำไมอะพี่บิ๊ก มันจริงๆเมาส์พังพอดี เมาส์พัง มัน อะไรของเนี่ย ใครมาเล่นแกลลี่มอดแถวนี้เอาไม่โดนวะเอ้ยจะปั๊บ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 ถีบ จำ ทำไมไม่โดนมึงไม่เป็นไรวะ เป็นแล้วล่ะมึงเป็นแล้วล่ะ เรียบร้อย เหนื่อย มาเฟียก็ไม่กลัวมาเยอะกูก็ยังไม่กลัว กูกลัวมึงมาน้อย มาน้อยแล้วไม่มัน อะไรทำอะไรใส่เสื้อสูทอะคิดว่าเท่อะ กูไม่ใส่เพราะกูไม่มี จริงๆก็อยากใส่อยู่หรอกนะเพื่อน จริงๆก็อยากใส่มากด้วย กูต้อง ให้หน้าตากูถึงเวล4ก่อนกูถึงจะมีใส่จริงๆมีแล้วแต่ใส่ไม่ได้ลงกับมึงเนี่ยกูเครียด กระโดดทีบ อะไรเล่า ไอ้สองมันไม่ง่ายหรอกจะแอมเพ่เนี่ย เอามาดิมาดิ กูลองมาออกท่านี่แหละ เตะหน้ามึง มา ออกมาดิออกท่ามาปุ๊บเสร็จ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  เสร็จออกท่าก็เสร็จกูถึงเวลาที่กูจะต้องฆ่ามึงแล้ว อ้าว น้องทำอะไรพี่น้อง ไป ไม่ต้องเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้อ้าวไอ้นี่ไม่เกี่ยวดิ มึงขาหักแล้ว แล้วเราจะได้ มันกันอีก ไปเด้มาเด้ กูเร็วกว่า อย่า ไอเนี่ยแม่งรำคาญมากเลย เตะต่อยมึงไม่เข้าเลยต้องรอมึงต่อยก่อนกูถึงจะต่อยมึงเข้าใช่ไหมไอ้สองตัวเสื้อฟ้าเขียว ฟ้าหรือขาววะเนี่ย มึงต่อยกูก็เสร็จสิครับไอ้เขียว อย่าพึ่งจะเอาไอ้เขียวไอ้ดำเสือก อะไอ้กุ้งแห้งไปไกลๆตีนกู อ่ะ <laughs> ไปไหน มึงอะไร ฮะกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอตังที่ยืมไว้ไม่ คืนใช่ไหมฮะ ไม่คืนมึงไม่คืนมึงก็เจอแบบนี้ กี่ราววะ ราวสุดท้ายยังเนี่ย มีพี่บิ๊ก2ตัวครับ3 4โอ้พี่บิ๊ก4ราวสุดท้ายแล้ว โหเกือบแล้วพี่บิ๊ก หน้าความ เจ็บจุก มึงเอาอะเมื่อกี้ทำอะไร เอาเด้เอาเด้มาเด้มาหน้ากูติแล้วมึงจะรู้หนีนี่ อะไรอะไร โดนตอก อ่ะเข่าใครมึงเข่าใครฮะไอ้เหวย จุกครับอู้จุก มาดิมาดิมาดิ กู ศอกกูศอก โอ้โหขึ้นก็
Back when you're healed up. My fans love a good loser.
ปืนล่วงว่ะ ชิด ก็เกือบจะชนะแล้วนะ
Right, all right, all right. You want to fight? You look like you might survive a couple rounds.
กูขอเสือก กูขอเสือกกูเครียดกับพวกมึงมาเนี่ยกูแพ้เนี่ยราวหกแล้วเสือกแพ้เนี่ย ปืนกูขอคืนปืนกูอะ ปืนกูอะไม่ใช่เทงเก็บเข้ากระเป๋าลูก มึงอะไรคนดูอะคนดูกูหมั่นไส้กูหมั่นไส้อะไม่โดนกูหมั่นไส้ กูหมั่นไส้ มึงยังไงเชียร์อะเชียร์กันอยู่นั่นแหละอีดำอีดำกูจำได้กูจำได้ คนตีนดีนะมึง มาดิตำรวจอะ เคยกลัวไหม โอ้คันคอคันคอ ไอ้ดำไอ้ดำมองนะเอาหลบได้หลบได้มูฟเมนต์ดีเราก็พอแค่นี้นะครับวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันมันมากผมสำหรับผมนะท่านผู้ชมท่านใด <laughs> ดูแล้วเครียดที่ผม แบบเมื่อกี้ใส่อารมณ์รุนแรงไปหน่อยก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเมื่อกี้ ก็อย่างที่บอกคอมมันแหลกเป็นอะไรไม่รู้นะ ขออภัยด้วยและขออภัยด้วยจริงๆ ก็ไว้เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม